สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน วันนี้คุณครูก็จะมาต่อนะคะในเรื่องเดิมก็คือเรื่องโจทย์ปัญหาของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปในแบบฝึกหัดหน้า หกสิบสาม เลยค่ะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยอ่านโจทย์ก่อนเขาบอกว่าโยรับจ้างทำรั้วรอบที่ดิน รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว ซึ่งมีด้านที่อยู่ติดกันยาว สี่สิบ เมตร และ หกสิบ เมตร ถ้าโยคิดค่าจ้างทำรั้วเมตรละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เขาจะได้ค่าจ้าง เท่าใด ก่อนอื่นทบทวนก่อนนะคะ สี่เหลี่ยมรูปว่าวหน้าตามันก็จะเหมือนว่าวจุฬา เดี๋ยวขออนุญาตวาดรูปประกอบนะคะ เอาตรงไหนดี เอาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ นี่ โอเค เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมรูปอะไร สี่เหลี่ยมรูปว่าวก็ เหมือนว่าวจุฬานั่นเอง อ่า คุณครูวาดเบี้ยวป่ะเนี่ย ไหนดูซิ โอเค สมมติว่ามันไม่เบี้ยว แล้วมันคือว่าวจุฬาของเรานั่นเอง เขาบอกว่า ซึ่งมีด้านที่อยู่ติดกันยาว สี่สิบ เมตร ด้านนี้กับด้านนี้ให้เท่ากัน สี่สิบ เมตรเหมือนกัน ขีดหนึ่งขีดนะคะ แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย คุณครูซูมให้ใกล้กว่านี้อีกนิดนึง อ่ะ ต่อ ถัดไปและ หกสิบ เมตรให้ด้านนี้ กับด้านนี้เป็นสองขีดละกัน มีขนาด หกสิบ เมตร โอเค และคนชื่อโยเนี่ยเขารับจ้างทำรั้ว สมมตินี่คือที่ดินของใครก็ไม่รู้สักคนหนึ่ง อาจเป็นที่ดินของคุณครูก็ได้ นี่เป็นที่ดินของครูและโยเนี่ยเขาแล้วครูก็ไปจ้างโยเนี่ยมาทำรั้วให้คุณครู ซึ่งคุณครูต้องหาก่อนว่าที่ดินของคุณครูอะ มีความ ยาวรอบที่ดินเท่าใด และคนชื่อโยเนี่ยเขาคิดค่าจ้างทำรั้วคิดเป็นเท่าไหร่คะ อ่าเขาคิดเป็นเมตร เมตรละเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นเอง นี่ ตรงนี้ไฮไลท์ไว้ให้ อ่ะเราไปดูประโยคสัญลักษณ์ของเรากันก่อน ประโยคสัญลักษณ์คือ สิ่งที่จะทำให้เรารู้ว่าเราจะทำอะไร ก่อนอะไรหลังนั่นเอง โอเค ไปประโยคสัญลักษณ์ของเราเลย อ่ะเด็กๆดูนะ เดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้ขยับรูปลงมานิดนึง เด็กๆดู ก่อนอื่นที่คุณครูบอกคุณครูต้องหาอะไรกันคะ คุณครูต้องรู้ก่อนว่าที่ดินของคุณครูเนี่ย มีความยาวรอบที่ดินเท่าไหร่ ตรงนี้มันหนึ่งขีดใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่ สี่สิบ ตรงนี้สองขีดก็เป็นเท่าไหร่ หกสิบ ตามที่โจทย์ให้มาคือตรงนี้ใช่ไหมคะ ก่อนอื่นครูต้องหาความยาวรอบที่ดินครูก่อน ความยาวรอบที่ดินก็คือเอาทุกด้านที่มาทำอะไรกันคะ อ่า มาบวกกันก็จะเป็นเท่าไหร่ สี่สิบ บวก สี่สิบ บวก หกสิบ บวก หกสิบ นั่นเอง พอครูได้ความยาวรอบที่ดินทั้งหมดเนี่ยแหละ อยู่ในวงเล็บนี้ละ ครูก็ไปทำอะไรต่อ อ่า เอาไปคูณ คูณเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเอง เพราะว่าคนชื่อโยเนี่ยเขารับจ้าง คิดเป็นเมตร เมตรละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพื่อที่ครูจะได้รู้ว่าครูต้องจ่ายค่าจ้างให้คนชื่อโยเนี่ย เท่าใด พอเสร็จแล้วก็คือเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ อ้าว ถัดไป บรรทัดถัดไปก็วิธีทำเลยนะคะเด็กๆ ขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยนะลูกนะ เพื่อให้เป็นความเรียบร้อยนะลูกนะ อ่า เรามาหาเลย อันดับแรกเราต้องหาอะไรก่อนคะ ความยาว รอบที่ดิน ก็คือเอาอะไรมาบวกกับอะไร สี่สิบ ไปบวกกับ สี่สิบ บวกกับ หกสิบ และหกสิบ ขีดเส้นใต้หนึ่งที ว่าทั้งหมดนี้เอามาบวกกันได้เท่าใด ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ สี่บวกสี่เป็น แปด แปดบวกหกได้เท่าไหร่เอ่ย สิบอะไรคะ สิบสี่ สิบสี่บวกกับอีกหกเป็นเท่าไหร่ อ่า สิบสี่อยู่ในใจนะ นับนิ้วไปอีกหกก็เป็นเท่าไหร่ เออ เป็นยี่สิบ ไม่มีให้ทดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เลย พอลูกเสร็จตรงนี้ปุ๊บลูกก็รู้แล้วว่าที่ดินเนี่ยมีความยาวรอบเท่าไหร่คะ อ่า สองร้อย เมตรนั่นเอง เสร็จแล้วไปอะไรต่อคะ เราก็ได้ความยาวรอบที่ดินมาแล้วใช่ไหม ความยาวรอบที่ดินคือเท่าไหร่ สองร้อย เมตร ถัดไปคนชื่อโยอ่ะ เขาคิดค่าจ้างเท่าไหร่คะ โยคิดค่าจ้าง เขาคิดเป็นอะไรเอ่ย ในการทำรั้วเขาคิดเป็นเมตรละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม เราก็เอาสองนี้มาทำอะไรกันเอ่ย อ่า คูณกันนั่นเอง แบบนี้ ขีดเส้นใต้หนึ่งที สังเกตดูตรงนี้นิดหนึ่ง เด็กๆดูตรงนี้เป็นอะไร ศูนย์ ตรงนี้เป็นอะไร ศูนย์ ตรงนี้เป็นอะไร ศูนย์ เราจะเก็บศูนย์ไว้ทั้งหมดกี่ตัว สามตัว เดี๋ยวขออนุญาตใส่ข้างหลังนี้เลย และจะเหลือแค่ข้างบนเป็นสอง ข้างล่างเป็นเท่าไหร่ สิบห้า แต่คุณครูจะกลับกัน เอาเป็นสิบห้าขึ้นข้างบนคูณสองไว้ข้างล่างแบบนี้ เพราะศูนย์ทั้งหมดเรามาทำอะไรไว้แล้ว เก็บไว้ตรงคำตอบนี้แล้ว โอเคไหม สองคูณห้าได้ สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองคูณหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสาม แสดงว่าคูณได้เท่าไหร่คะ สิบห้าคูณสองตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่ อ่า เป็นสามสิบนั่นเอง เอาสามสิบมาใส่ตรงนี้ นับหนึ่งสองสามใส่ลูกน้ำเรียบร้อย ขีดเส้นใต้สองเส้น เราก็ตอบเลยว่า เขาจะได้รับค่าจ้างเท่าไหร่เอ่ย สามอะไรคะ สามหมื่นบาท แบบนี้ เราก็ไปตอบตอบเลย ขีดเส้นใต้สองเส้นหน่อย เพื่อความเรียบร้อยของเรา เขียนว่า เขาจะได้รับค่าจ้าง สามร้อย บาท แบบนี้ เป็นยังไงคะเด็กๆ ดูไม่ยากใช่ไหมลูกเนาะ ค่อยๆทำไปพร้อมๆกันเนาะเด็กๆ เสร็จแล้วเราไปดูข้อสี่กันต่อเลย ข้อสี่ของเรา มองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวครูขยับกล้องนิดนึง โอ้ อ่ะอ่านโจทย์พร้อมกันเขาบอกว่า พื้นโต๊ะตัวหนึ่งเป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า ยาวด้านละ ศูนย์จุดแปด เมตร ทีละต้องการติดยางแผ่นกันกระแทกรอบขอบโต๊ะ ทีละต้องเตรียมแผ่นยางกันกระแทกยาวอย่างน้อยเท่าใด ก่อนอื่นเลยเรามาดูรูปโต๊ะห้าเหลี่ยมของเรากันก่อน สำหรับบ้านใครที่มีน้องอ่ะเขาจะเข้าใจคำว่ายางกันกระแทกอ่ะคืออะไรที่เขาเอามุง รอบโต๊ะไว้ไม่ให้เด็กเดินชน และเจ็บหัวปูดนั่นแหละเขาเรียกว่ายางกันกระแทกเดี๋ยวคุณครูวาดไว้ให้ตรงนี้แล้วกันเนาะห้าเหลี่ยม แล้วเขาบอกว่าเป็นห้าเหลี่ยมด้านอะไรด้วยด้านเท่าคือทุกด้านเขาเป็นยังไงกันคะ อืมเท่ากันหมด และห้าเหลี่ยมมีกี่ด้านคะ ห้าเหลี่ยมก็มีห้าด้าน อันนี้ขีดหนึ่งอันนี้ก็คือทุกด้านที่เป็นหนึ่งขีดนี้ก็คือเท่ากันก็คือขนาดเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดแปด เมตรนั่นเอง แบบนี้ ต่อไปเราไปดูประโยคสัญลักษณ์กันก่อนประโยคสัญลักษณ์ของเรา จะเป็นสิ่งที่เอาไว้นำทางเราว่า เราจะทำอะไรก่อนอะไร หลังดี วาดรูปไปข้างๆหน่อยนิดนึง อันนี้เราจะติดยางกันกระแทกเนี่ยรอบด้านเลย ชึบชึบชึบ แบบนี้ ซึ่งเราจะมาหากันว่ายางกันกระแทกเนี่ยเราต้องเตรียมอย่างน้อยที่มันมีความยาวเท่าใด แต่ละด้านเขาเป็นเท่าไหร่คะ อ่า ศูนย์จุดแปด เมตร แล้วหนึ่งอัน ศูนย์จุดแปด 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 ห้าครั้งก็คืออะไรเอ่ยเราจะเอา ศูนย์จุดแปด บวกกันห้ารอบก็ได้ ศูนย์จุดแปด บวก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  ศูนย์จุดแปด แบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเราจะเอาง่ายแล้วก็เอา ศูนย์จุดแปด ไปคูณอะไรนั่นเอง มีกี่ด้าน ห้าด้านก็คือเอาไปคูณ ห้านั่นเอง แล้วเราก็จะได้คำตอบมาเลย อ้าว อันนี้มีเลขแค่สองตัว คุณครูไม่ต้องใส่อะไรเนี่ย ไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาตลบวงเล็บออกก่อน ขอโทษที เพลินไปหน่อยหนึ่ง คุณครูต้องขออภัยด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วก็เขียนเท่ากับอะไรเลย ช่องสี่เหลี่ยมไปเลย นักเรียนสังเกตดูคุณครูยังแบบทำงานเรียบร้อยเลย คุณยังตีส้มตีเส้นใช้ไม้บรรทมไม้บรรทัดเลย ลูกทำงานลูกก็ทำให้มันเรียบร้อยนะลูกนะ เอาไปวิธีทำค่ะ วิธีทำขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ สองเส้น ให้มันเรียบร้อยหน่อย อ้าว เริ่มเลย เราจะเอาอะไรดีคะ อืม ความยาวโต๊ะ แต่ละด้านคือเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดแปด หน่วยเป็นเมตรนั่นเอง แบบนี้ โอเค ถัดไป จำนวนด้านของโต๊ะ โต๊ะเรามีกี่ด้านคะ มันเป็นรูปอะไร ห้าเหลี่ยมก็ต้องมีห้าด้านใช่ไหม เอามาคูณกัน แบบนี้ ขีดเส้นใต้หนึ่งครั้ง ห้าคูณแปดได้ ห้าแปดได้สี่สิบ ห้าคูณศูนย์ได้ ศูนย์บวกอีกสี่ก็เป็นสี่ นี่อะไรดูดูดูตรงนี้ ตรงนี้หลังจุดอันนี้มีหนึ่งอัน อันนี้ไม่มีจุดเลย ก็นับแค่หนึ่งตำแหน่งก็ใส่จุดให้ตรงนี้แค่หนึ่งตำแหน่ง เขาถามว่าอะไรคะ ทีละต้องเตรียมแผ่นยางกันกระแทกยาวอย่างน้อยเท่าไหร่ ต้องเตรียม ยางกันกระแทก ยาวเท่าไหร่คะ สี่จุดศูนย์ หน่วยเป็นเมตร เหลืออีกบรรทัดหนึ่งก็ต่ออบตอบได้เลย พอนี้เราเสร็จแล้วเราได้คำตอบแล้วว่าต้องเตรียมยางอย่างน้อยเท่าไหร่คะ สี่เมตร สังเกตดูเขาใช้คำว่าอย่างน้อย หมายความว่าอย่างไรอย่างน้อย ก็คือเตรียมประมาณเท่านี้ แต่อาจจะเตรียมมากกว่าสี่เมตรก็ได้ เพราะว่ามันเตรียมอย่างน้อยสี่เมตรไง แต่ถ้าสมมุติลูกเตรียมน้อยกว่าสี่เมตร ลูกจะปูพอไหม ไม่พอ แต่ถ้าลูกเตรียมคำว่าอย่างน้อยสี่เมตร ก็คือจะเตรียมมากกว่าสี่เมตรก็ได้ แต่ต้องไม่น้อยกว่าสี่เมตร นี่คือความหมายของคำว่าอย่างน้อยของเรา ต่ออบตอบนะคะ อ่า ตอนตอบอย่าลืม เอออย่าลืมเขียนทวนโจทย์ตรงนี้ของเราด้วยว่า ทีละต้องเตรียมแผ่นยางกันกระแทกยาวอย่างน้อยสี่เมตร สี่จุดศูนย์ ลูกก็ไม่ต้อง สี่จุดศูนย์ เมตรก็ได้นะลูก สี่จุดศูนย์ นั่นก็คือเท่าไหร่ ก็คือ สี่ เมตรเฉยๆนะลูกนะ เท่านี้พอเสร็จค่ะ และเอาวันนี้คุณครูก็มีเรื่องมาสอนเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูโจทย์ปัญหาต่อนะลูกนะ ค่ะ วันนี้มีเรื่องมาสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ